สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ ONSIDE นะครับ อยู่กับผมธนาอีกเช่นเดิมนะ เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะคุยหลังเกมกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับ ในเกมที่เราเปิดบ้านเอาชนะลิวสองประตูต่อหนึ่งยังคงรั้งจ่าฝูงอีกเช่นเดิมครับนะลูกแรกครับก็มาจากการขึ้นเกมของลิเวอร์พูลเองครับ เป็นการขึ้นเกมทางขวาเหมือนเดิมครับนะคนที่จ่ายให้โมซาลาห์ยิงใครครับคุณผู้ชม ก็เป็นใครที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากเคอร์ติสโจนส์คุณผู้ชม ใครที่ได้ดูเกมเมื่อคืนนี้ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห เล่นดีมาก แม้ว่าจะยังมีม้วนอยู่บ้าง แม้ว่าจะยังมีคลองบอลแล้วจ่ายช้าอยู่บ้าง แต่มันถูกทดแทนนะ สิ่งเหล่านั้นมันถูกทดแทนด้วยการแอสซิสต์ให้กับโมซาลาห์ได้ยิงเข้าไปนะคุณผู้ชมลิเวอร์พูลออกนำก่อนในนาทีที่ สามสิบสี่ นะครับคุณผู้ชมจากลูกยิงสุดสวยของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะ จังหวะนี้ผมก็จริงๆคนเราเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าสิ่งสำคัญนะสิ่งสำคัญต่อสโมสรเนี่ยแฟนบอลรู้อยู่แล้วว่าคือโมซาลาห์ที่เขาจะคอยสร้างเกมรุกคอยยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้อยู่เรื่อยๆแต่คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ คนที่คอย support ซาลาห์คือใครเคอร์ติสโจนที่หลายคนด่าหลายคนว่านั่นเองครับ แม้ว่าโมซาลาห์จะมีฟอร์มการเล่นที่ดีในเกมนี้ แต่ผมก็ยังอยากจะชื่นชมนะเคอร์ติสโจน คนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยมองว่าเป็นส่วนเกินซะด้วยซ้ำ อันนี้ผมพูดคงไม่เกินจริงใช่ไหมครับ เคอร์ติสโจนก่อนหน้านี้ถูกด่าถูกว่าต่างๆนานา ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยของเยิร์นคล็อปเลยนะครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่ก้ามเข้าข้ามดาวรุ่งขึ้นมา คนแรกๆของนักเตะดาวรุ่งยุคหลังด้วยซ้ำขึ้นมาก่อน <coughs> ขออภัยครับ ขึ้นมาก่อนฮาวิเอเลียตด้วยซ้ำครับคุณผู้ชม ก่อนนักเตะชุดศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ซะด้วยซ้ำ เคอร์ติสโจนเนี่ยถูกแฟนบอลหลายคนมองว่าดีไม่พอที่จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลชอบเลี้ยง ชอบม้วน อะไรแบบนี้ต่างๆนานานะตามแต่จะว่านะคุณผู้ชม แต่ตามภาพเลยครับอาร์เนอร์สล็อตเมื่อต้นฤดูกาลเหมือนกับติด skill อะไรสักอย่างให้กับเคอร์ติสโจน ดังนั้นเขาจึงมีส่วนร่วมกับเกมลิเวอร์พูลมากขึ้นเป็นอย่างมาก มีโอกาสในการลงสนามอย่างมาก ความมั่นใจก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นจำได้ไหมครับคุณผู้ชม ในช่วงที่ ลูกสาวของเคอร์ติสโจนเนี่ยคลอดใหม่ๆ เจ้าตัวนี่ฟอร์มแบบกระฉูดแตกมากๆ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมบอกเลยว่ามันใกล้เคียงกับละไม้คล้ายคลึงกับสตีเวนเจอราร์ดเอาผมไม่พูดเกินจริงนะ ผมไม่ได้อวยด้วย คุณผู้ชมครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งตัดเกมในช่วงนั้นนะนับเฉพาะช่วงนั้น ยึดตัวจริงจากโดมินิกโซบอสไลได้ด้วยซ้ำครับ อืม เคอร์ติสโจนเนี่ยแหละ คนที่หลายคนด่า คนที่ทุกคนต่อว่าต่อขานเขาต่างๆนานา โดยส่วนตัวผมว่ามันไม่แย่ขนาดนั้น มันเป็นเรื่องจริงที่โจนชอบเลี้ยงบอลจ่ายบอลยากแล้วก็ทำบอลเสีย พยายามที่จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง พยายามที่จะปั้นเกมขึ้นไป หลายนัดที่เราเห็นว่าเขาฝืนเกินไปเนี่ย มันก็ใช่ครับ เขาอาจจะฝืนเกินไปจริง แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ กองกลางเนี่ย มันไม่ใช่แค่แปะบอลป้ายบอลไปมาอย่างเดียวเหมือนกับที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันชอบทำ มันควรที่จะมีอะไรมากกว่านั้น แล้วเขาก็พยายามที่จะทำมัน แต่พอมันทำไม่ได้ มันก็ติด มันก็เสีย จ่ายพลาดบ้าง จนหลายคนเนี่ย อยากจะให้ปล่อยเคอร์ติสโจนไปสักทีนะ กระทั่งครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เขาก็หมดความมั่นใจ ความมั่นใจก็ drop ลงนะ ดังนั้นช่วงหลังมาเราจึงไม่ค่อยเห็นเขาได้ลงสนามในฐานะนักเตะตัวจริงของ <coughs> ขออภัยครับ เราจึงไม่เห็นเขาลงมาในสนามในฐานะนักเตะตัวจริงของลิเวอร์พูลมากสักเท่าไหร่ น้อยกว่าโซบอสไล น้อยกว่าช่วงต้นฤดูกาล แต่พอลงมาในสนามนัดค่ำคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไม่รู้ว่าไปบอกอะไรเคอร์ติสโจนยังไงนะครับ เล่นดีนะ ผมว่าเล่นดีในช่วงครึ่งแรกเนี่ยดีมาก แม้ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราจะเห็นข้อผิดพลาดจากเขาบ้าง แต่เราก็ต้องชื่นชมในจังหวะที่เขาทำดีครับคุณผู้ชม เคอร์ติสโจนจ่ายบอลให้กับโมซาร่ายิงเข้าไป พอซาร่ายิงเข้าไปเนี่ย เพื่อนๆก็วิ่งมาดีใจใหญ่เลย ดีใจกับโมซาร่าเจ้าตัวเนี่ยก็แอคท่าของจูดเบลลิงแฮม ไม่รู้ว่าเปรียบเทียบได้หรือเปล่านะ แต่เราจะเห็นว่าเวลาจูดเบลลิงแฮมดีใจเนี่ยมันจะชอบกางแขนถูกไหมครับ เนี่ยซาร่าก็ทำเช่นเดียวกันนะ เกมในครึ่งแรกเนี่ยเป็นของลิเวอร์พูลซะส่วนใหญ่ครับ เปิดมาในช่วงครึ่งหลังริวได้โอกาสบ้างครับคุณผู้ชมริวได้โอกาสเล่นบ้าง แต่ครับคุณผู้ชม มีจังหวะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะ ขอย้อนกลับมาในช่วงครึ่งแรกสักนิดหนึ่ง มันดี้อลิซ่านะ นักเตะคนนี้โดนใบเหลืองหลังจากที่เรายิงประตูลูกแรกได้นะครับ เปิดมาครึ่งหลังเนี่ยนาทีที่ ห้าสิบเก้า เขาโดนใบแดงครับ เป็นเหลืองแดงนะ เป็นเหลืองแดงก็ถูกไล่ออกจากสนามสัก สามสิบ สามสิบ นาทีได้ของเวลาที่เหลืออยู่ของลิวที่ต้องมีผู้เล่นน้อยกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งคน คือเหลือในสนาม สิบ คนนั่นเองครับ ขออภัยนะครับ ก็เหลือ สิบ คน เราแทนที่จะกดเขาได้ครับคุณผู้ชม เราแทนที่จะครองบอลเหนือกว่า ครองเกมเหนือกว่า แล้วก็กดเข้าใส่อยู่ฝ่ายเดียวถูกไหมครับ แต่ลิวไม่น้อยหน้าครับ หลังจากที่ทีมโดนใบแดงไปคนหนึ่ง โจทานเดวิดมายิงลูกตีเสมอให้กับนะ ยิงลูกตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จ โจทานเดวิดคนนี้เราเคยมีข่าวเช่นเดียวกันว่าต้องการตัวเขามาร่วมทีมลิเวอร์พูลในครั้งนั้นนะ <coughs> ขอไปอีกครั้งครับ โอ้โห ไม่สบายครับช่วงนี้ คือเรามีข่าวว่าอยากจะได้ตัวเขาตั้งแต่เรายังไม่ได้นักเตะอย่างนูนเยสมาร่วมทีมครับคุณผู้ชม คือคุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าถ้าเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตอนนั้นที่เราสนใจนักเตะอย่างโจทานเดวิดที่ไม่ใช่ดาร์วินนูนเยส คุณผู้ชมว่าณตอนนี้ผลงานของลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงบ้าง จะเป็นแบบนี้ไหม หรือจะแตกต่างออกไปยังไงครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบโจนาธานเดวิดเหมือนกัน แต่ผมมองว่าณตอนนี้เรามีดาร์วินนูนเยสแล้วนะ เรามีดาร์วินนูนเยสแล้ว มันก็เทียบกันไม่ได้ครับ เพราะว่าทั้งสองคนอยู่คนละลีก ทั้งสองคนอยู่คนละช่วงเวลา โจนาธานเดวิดอยู่ลีกเอิง ดาร์วินนูนเยสอยู่เบนฟิก้า ซึ่งตอนนั้นนูนเยสก็ฟอร์มดีเอามากๆครับคุณผู้ชม ต้องยอมรับกันตามตรง ไม่งั้นเราไม่ทุ่มเงินมหาศาลไปดึงตัวดาร์วินนูนเยสมาร่วมทีมหรอกครับ จนทำให้ทุกวันนี้เราได้ใช้งานดาร์วินนูนเยส อาร์เนอร์สล็อตได้ใช้งานดาร์วินนูนเยส และในค่ำคืนที่ผ่านมาสล็อตก็เลือกดาร์วินนูนเยสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แม้ว่าจะไม่มีส่วนร่วมกับการทำประตูสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม แต่ครับแต่ พอกุนซือเขาให้ความไว้วางใจนักเตะแล้ว เราในฐานะแฟนบอล ก็สมควรให้กำลังใจนักเตะเช่นเดียวกันนะ แม้ว่า ดาร์วิน นูนเยสจะยิงประตูไม่ได้ แต่การปั่นป่วนเกมรับ การ ปั่นป่วนกองหลัง การฉีกเพื่อทำทาง เพื่อ หาทางที่จะเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ให้มากที่สุด มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ดาร์วิน นูนเยสมีให้กับลิเวอร์พูล และผมเชื่อว่าหลังจากนี้เราก็จะต้องใช้งานนักเตะ คนนี้ไปเรื่อยๆครับ คุณผู้ชมครับ ลูกที่สองเนี่ยเราได้จากฮาวิเอเลียตนะ ผมก็จะไม่ได้พูดอะไรถึงจังหวะนี้มากครับ แต่ผมอยากพูดถึงคนนี้ครับ เนี่ย นะ ผมอยากพูดถึงเขามากเลย ผู้รักษาประตูของลิวนะ ลูคัส เควาเลียหรือเชวาลิเย่อะไรก็ตามแต่ครับ ที่ หลายคนอยากจะเรียกนะ เซฟเอามากๆ ทำไมก็ไม่รู้นะครับลิเวอร์พูลถึงเจอแต่ผู้รักษาประตูที่เซฟเซฟ ผมยอมรับตามตรงเลยว่า มิ่งกูอยากได้มึงจัด กูอยากได้มึงมากมิ่งเซฟจัดอะคุณผู้ชม คิดเห็นเหมือนกันไหมครับ ถ้าคิดเห็นเหมือนกันก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชื่นชอบนักเตะคนนี้มากๆนะ ผมว่าถ้าหาก ครั้งหนึ่งนะ เราได้ร่วมงานกันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ในอนาคต หากอลิซงเบเกอร์ไปแล้วเราจะเหลือ มามาดัชฟิลลี่ เราจะเหลือวิเทสลาฟยารอส ไปดึงตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีม คุณผู้ชม คิดว่าไงครับ คอมเมนต์มาได้นะ ก็ ถ้าไม่ใช่โมซาลาห์ที่ได้รางวัล เอ็ม วี พี หรือเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในฐานะทีมผู้ชนะที่ได้รางวัล เอ็ม วี พี ผมบอกเลยว่า โอ้โห ไอหมอนี่แหละที่สมควรที่ได้ครับ คุณผู้ชมผมผมขออัปเดตเรื่องราวของดิโก้โชต้ากันหน่อยแล้วกันนะครับ คือ เขาเจ็บมีอาการบาดเจ็บไปไม่รู้เหมือนกันว่า คุณผู้ชมคิดยังไงกับดิโก้โชต้านะ ผมมองว่าเจ้าตัวเนี่ย เจ้าตัว เป็นกระดูกเปราะอีกคนหนึ่งเป็นคนที่กระดูกยุงมากๆ เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวแบนนะ ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่กับเรานะคุณผู้ชม ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ็บอาการบาดเจ็บเนี่ยไล่มาเลยนะ เจ็บเข่าเมื่อช่วง ปลายเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ เจ็บราว สาม เดือนครับ พลาดโอกาสในการ เล่นเกม กับลิเวอร์พูลไปถึง สิบหก เกม ต่อมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงพฤษภาคม เจ็บเท้าครับ เจ็บ ไปที่บริเวณเท้านะ เป็นหลังเท้าครับ ก็พักไปอีกสัก สอง เกม ถัดมาปี สองพันยี่สิบสอง เจ็บข้อเท้าอีกแล้วครับ นะ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง เจ็บแฮมสตริง นะ เจ็บกล้ามเนื้อน่องปี สองพันยี่สิบสาม เล่นไม่ได้ถึง ยี่สิบ เกมนะครับ เจ็บกล้ามเนื้อต้นขา สองพันยี่สิบสาม ช่วงปลายเดือนธันวาคม สามถึงสี่ สัปดาห์ เล่นไม่ได้อีก หก เกม เจ็บหัวเข่าปีที่แล้วเนี่ย ช่วงกุมภาถึงเมษา ลงเล่นไม่ได้ สิบสาม เกม เจ็บบริเวณสะโพกนะ ช่วงเมษาพฤษภาหลังจากที่หายเจ็บหัวเข่าก็มาเจ็บสะโพกต่อเลยนะครับคุณผู้ชม เล่นไม่ได้อีก สี่ เกมนะครับ กระทั่งเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม เจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อ โอ้โห เจ็บพักไปสองเดือนนะครับ เพิ่งหายเจ็บกลับมาเดียโก้โชต้าก็มาเจ็บอีกแล้วครับ ล่าสุดครับคุณผู้ชม เจ็บกล้ามเนื้อจะต้องพักยาว ไม่แน่ใจว่าสื่อเขาบอกว่าพักยาวนี่คือยาวแค่ไหนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพักยาวนี่คือยาวแค่ไหน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับดิโก้โชต้านะ ที่สื่อ <coughs> ขออภัยครับ โอ้โห คุณผู้ชมแนะนำยาเข้ามาได้นะครับ ว่าผมควรที่จะกินยาอะไรดี ทั้งไอทั้งมีอาการคันคอด้วยนะ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า คันคอไอแล้วก็มีหวัดเล็กน้อยนะ เออ คุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงผู้รักษาประตูของลิวสักหน่อยแล้วกันครับ ก่อนที่จะจากกันไป เขาได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า คือเขายกย่องลิเวอร์พูลครับ ว่าแม้ว่าการที่แพ้ทีมที่ดีที่สุดในโลก มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องรู้สึกแย่เลย มันรู้สึกดีด้วยซ้ำ แล้วก็มันมีหลายสิ่งที่ดีๆ แล้วก็บางอย่างก็น่าจดจำ เออ ผมว่าไม่น่ายกย่องว่ะ น่ายกย่องจริงๆครับ สำหรับลูคัส เฌอวาลิเย่นะ ผู้แพ้ที่แบบใจแม่งหล่อมาก แล้วก็คือแพ้เป็นนะครับ แพ้ได้แพ้เป็น แล้วก็ยอมรับความพ่ายแพ้ แล้วก็ยังชื่นชมเราอีก แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าทีมเราเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกหรือเปล่า แต่นักเตะเขาพูดเองครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับคุณผู้ชม เจอกันคลิปถัดไปครับนะ เจอกันคลิปถัดไปเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังอีกเช่นเคยครับ เจอกันครับ